สวัสดีครับ ผมชื่อตะ เป็นเด็กชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีแต่เพื่อนรังเกียจ ทำไมน่ะเหรอ ก็ผมเป็นแค่ลูกคนเก็บขยะไง แค่ลูกคนเก็บขยะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของชีวิตผม
น่าเบื่อน่าเบื่อ
เฮ้ยพวกแกฉันลืมโทรศัพท์ไว้ด้านล่างอะไปเอาเป็นเพื่อนหน่อยดิไปไป
แกนี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลยงั้นไปเถอะ
นั่นไงควีนของเธออะ
เออใช่
ทำไมทำแบบนี้ล่ะตาแย่มากเลย เฮ้ยพวกแกหาอะไรทำสนุกสนุกกันดีกว่า
อะไรอ่ะ
ก็รอดูสิ
มันเพียนบ้างดิ
ได้
เฮ้ยแกอย่าไปแกล้งเขาเลย
โบแกมัวเป็นคนดีอยู่นั่นแหละ
เมื่อกี้แกก็เห็นนะว่ามันขโมยโทรศัพท์ควีนอะ
ก็เมื่อกี้เขาจะอธิบายแต่พวกแกไม่ฟังนี่
เออ พวกแกก็เข้าข้างแต่มันนั่นแหละแกจะอยู่กับพวกเราหรือแกจะอยู่กับมันกันแน่
แต่
เฮ้ยพอได้แล้วโบแกนี่ยังไงอ่ะ
เออ ไม่เล่นก็ไปเลยไป
ไปเลยตามมาแล้วนะ
นั่นสิ ไปดีกว่า
ไปห้องน้ำนะ
โอ้มานี่นะ
อ๋อ
นั่งตรงนี้เลยแก ค่ะ
เออพวกแกเดี๋ยวฉันออกไปข้างนอกก่อนนะ
ตะเธอเป็นอะไรเหรอทำไมมานั่งตรงนี้อยู่คนเดียว
ไม่มีอะไรหรอก
ตอนนั้นทำไมเธอไม่พูดความจริงไปล่ะ
พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อหรอก อีกอย่างนะ ที่ทำไปอ่ะก็ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนอยู่แล้ว
เธอไม่ต้องคิดมากนะสักวันเขาก็จะเข้าใจเธอเอง
อืมขอบใจนะที่เธอเข้าใจเราอ่ะ
จ้าไม่เป็นไร
เฮ้ยแกเดี๋ยวเหรอทำแบบนั้น อย่าไปยุ่งกับมันเลย มันเป็นแค่ลูกคนเก็บขยะน่ารังเกียจ ช่างมันเถอะไปหาท็อปเพื่อนกันดีกว่า
แกมองอะไรอ่ะ
พี่คนนั้นไงที่ฉันเคยเล่าให้แกฟังบ่อยๆอ่ะ แกไปขอไอดีไลน์ให้หน่อยดิ
อ๋อ ได้เดี๋ยวขอให้
แกอะกำลังทำอะไรอยู่ รู้ไหมเพื่อนกำลังแย่งแฟนกันไปแล้ว
แกพูดอะไรของแกเนี่ย
ไม่เชื่อก็ไปดูสิ
เป็นไงอะแก
เรื่องอะไรอะแก
แกก็รู้ว่าพี่เป็นแฟนฉัน
มันไม่ได้มีอะไรเลยนะ
แกก็รู้แก่ใจนี่
แต่ฉันไม่ได้คิดอะไรไม่มีอะไรเลยนะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกันอีกเลย
ควีนแกเป็นไรเหรอ แกไม่ต้องคิดมากนะเราเข้าใจแกทุกอย่างเลย บางทีสิ่งที่แกคิดกับสิ่งที่แกเห็นอาจแตกต่างกันก็ได้ แกลองคิดดูดีๆสิว่าสิ่งที่ผ่านมามันเป็นแบบไหน
โบโบช่วงนี้แกเห็นตาบ้างไหมอ่ะ
เออช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันอ่ะงั้นเราไปหาตาที่บ้านกันไหม
เออก็ดี
งั้นไปกันเถอะ ฝนนี่ก็มาตกเนอะ
อืมหนาวเนอะ
สงสัยจะไม่มีคนอยู่บ้าน บ้านเงียบจัง
พี่คะพี่คะ
ครับ
ช่วงนี้เห็นตาบ้างไหมคะ
อ๋อตะมันโดนรถชนเมื่อวันก่อนเองยังไม่รู้เหรอ
ควีนแกคิดจะทำบ้าอะไรเนี่ย
อะไร
แกคิดจะทำบ้าอะไร
ขยะมันเยอะอ่ะ
เออจริงนั่นแหละ
บางครั้งการที่เรายอมแพ้กับคนที่มาดูถูกเรา มันไม่ได้แปลว่าเราจะแพ้เสมอไป แต่มันแปลว่าเราชนะใจตัวเองต่างหาก เหมือนกับตะที่ทำความดีมาโดยตลอดแม้โดนดูถูก และไม่เคยเก็บคำที่โดนดูถูกมาคิด ยังทำตามความตั้งใจของตัวเอง มันทำให้เรารู้ว่า การที่เราจะทำอะไรสักอย่าง เราควรมีจุดมุ่งหมายให้ชัดเจน และจากนี้ไป เราจะจำบทเรียนอันมีค่านี้ ตลอดไป
ไม่ใช่ก็ไปดูสิ
ติดกล้องเดียว
ใจเถอะนะ
แล้วจบเลย ออกมาเร็วเกินไปจริง